อันนี้เป็นแผนตัวอย่างประกันบำนาญนะครับ บำนาญ Ready 60 นะครับ แผนนี้นะครับชำระจนถึงอายุ 60 นะฮะจนถึงอายุ 59 นะครับผม ชำระจนถึงเกษียณอายุเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีเงินบำนาญใช้นะครับ ก็ เงินบำนาญเนี่ยเป็นขั้นบันไดนะครับ เป็นขั้นบันไดให้นะครับ จ่ายบำนาญ 15% 20% 25% จนถึงอายุ 88 นะครับ เปอร์เซ็นต์คิดยังไง เปอร์เซ็นต์คิดจากเงินเอาประกันนะครับผม ประโยชน์รวมสูงสุดนะครับ 565% นะครับ 565%เนี่ยคิดจากเงินเอาประกันนะครับ ที่เราทำนะณวันแรกนะฮะอ่างนะ ตัวนี้ก็คือชาย 40 คืออายุผมเองนะครับชำระเบี้ย 20 ปีนะครับ จนถึงเกษียณ นะฮะ ในระหว่างทางที่ชำระเนี่ยก็มีความคุ้มครองชีวิตให้นะครับ แล้วแต่ว่ามูลค่ากรมธรรม์อันไหนจะมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเสียชีวิตนะฮะ ตรงเนี้ยนะครับผม และหลังจากนั้นเกษียณไปแล้วเนี่ย ปีที่ 60 ถึงปีที่ 70 เนี่ยจ่าย 15%เราเลือกได้ครับ เป็นเงินบำนาญเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้นะครับ จ่ายบำนาญหลังเกษียณนะครับ แล้วปีที่ 70 ไปนะฮะจนถึงปีที่ 80 นะครับผมรับ 20%ของเงินเอาประกัน นะครับ และปีที่ 81 ถึงปีที่ 88 นะฮะรับ 25%ของเงินเอาประกันนะครับ ตัวนี้มีการันตีจ่ายนะครับ 15 ปีนะฮะการันตีจ่ายจนถึงอายุ 74 นะครับผม การันตีจ่ายหมายความว่าถ้าเกิดเราเสียชีวิตเนี่ย ก็จะได้ การันตีเงินตรงนี้ให้หักลบส่วนที่เรารับไปแล้วนะครับ แต่ถ้าอายุยืนนะครับ ถ้าอายุยืนนะครับ 75 ขึ้นไปยาวๆครับจนถึงอายุ 88 รับเงินบำนาญนะครับผมใหญ่นะฮะลูกค้าจะเน้นไปในทางที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในระหว่างทางนะครับ คือระหว่างที่เราเก็บเงินทำงานอยู่เราเสียภาษี เราอยากใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพิ่มนะครับ ตัวบำนาญเพิ่มอีกนะครับ ไม่เกิน 200,000 เนี่ยฮะหรือว่า 300,000 รวมนะครับ รวมเนี่ยก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเก็บปีหนึ่งเยอะนะฮะก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ไม่เกิน 15% ของรายได้นะครับ แล้วก็ไม่เกิน 300,000 นะครับ ประกันชีวิตธรรมดาแล้วตัวแสนแรกไปแล้วนะครับ ประกันสุขภาพหรือว่าประกันชีวิตทั่วไปที่ลดหย่อนภาษีตัวแสนแรกไปแล้วนะฮะตัวบำนาญเนี่ยจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 200,000 รวมกันก็ไม่เกิน 300,000 นะครับ แล้วก็ไม่เกิน 15% ของรายได้นะครับผม อันนี้นะฮะ ใครสนใจนะ ทักทายเข้ามาสอบถามนะสำหรับคนที่จะวางแผนเงินบำนาญไว้ใช้หลังเกษียณครับผม นะครับ มีให้เลือกชำระแบบ 8 ปีด้วยนะครับ และมีให้เลือกชำระจนถึงอายุ 60 ครับผม นะ วางแผนเกษียณง่ายๆ ครับผมมีอะไรซับซ้อนครับ ทักทายมาคุยกันครับบำนาญครับผม สวัสดีครับ